อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมากับ Duo Channel อีกแล้ว เกมเดิม This War of Mine ซึ่ง part ที่แล้ว เคที่ตาย ตอนนี้ในบ้านเราเหลืออยู่สองคนนะครับ ไป เราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า เคที่ you will your current อันนี้คืออะไรอะ Choose your story ตอนนี้มันปลด มันขึ้นปลดล็อกอยู่ ผมจะเล่นของพาเวลแล้วกัน yes เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้กดผิดนี่หว่า ต้องกด continue เกือบเริ่มเล่นใหม่ครับ จะมาดูว่าผมจะเล่นได้ถึงกี่วันกี่ day อ่ะเคที่ได้นะครับ ตอนนี้ทุกคน sad sad เลยอ่าน bio กันก่อน โอ้เคที่ we have to make sure it don't happen to anyone else มันบอกว่าไม่นะเคที่มันไม่มีความสุขเลย ตอนนี้แต่ละคน very hungry มากนะครับ ให้พาเวลนอนไปก่อน พาเวลเหนื่อย แล้วก็ให้บูโน่นะกินก่อนครับบูโน่นอนอยู่นี่หว่าบูโน่นอนไปก่อน พาเวลกิน นั่งพัก ดูของกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อาหารหมดพาร์ทไม่มี คืนนี้เราจะออกไปหาอาหารกันนะครับ บูโน่ลงมาทำอาหารนี่ทำอาหารอะไรได้บ้าง เออขึ้นไปนอนแทน ตอนนี้ทุกคนแซดนะครับ มีเสียงเหมือนร้องไห้ เอาไปก่อนไป สมฟืนก่อน ไหนดูไปว่า I used to be of my insurance อันนี้เราผมอ่านแล้วเมื่อคืนอ่ะหยิบกินบูโน่ มีคนมานะครับ ไปเราไปดู ดูซิว่ามันจะเอาของอะไรมาแลก เราโดนปล้นกันติดต่อสามวัน ตั้งแต่คืนแรก คืนแรกกลับมาก็ เอ้ย คืนแรกกลับมาไม่โดนนี่หว่า ไหนดูซิมีอะไรมาเทรด สิ่งที่เราอยากได้ตอนนี้คือ บุหรี่แล้วกัน สองอันเพื่อลดความแซด แลกกับน้ำตาลไว้ไป อ่ะ แลกกับน้ำตาลไปห้าอัน แลกกับน้ำตาลไปห้าอัน ไม่เอา น้ำตาลเก็บไว้ ดูเพชรดิ โอ้ อ่ะ แลกได้กี่อัน ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ เฮ้ย อันนี้ไม่เกี่ยว ได้ห้าอันนะครับ เพชรหนึ่งอันได้ห้าอัน ไหนดูซิได้อะไรอีก ได้น่องไก่อันหนึ่ง มานั่ง อ่ะแล้วบุหรี่ออกมาแล้วดูดไงครับ I'm hungry อาหารไม่พอนะครับ น้ำไม่พอ เดี๋ยวมาดูที่ว่ามันสร้างเครื่องกรองน้ำได้ไหม อันนี้คือฟิลเตอร์ ไป end day เลยดีกว่า จะปล้นก็ไปให้มันปล้นไปนะครับ คืนนี้เราจะไปที่ ซุปไม่เอาดีกว่า ไอ้นี่หาย เอ้าหายอะไรวะ สวยแล้วครับ ไปก่อนก่อนเลย กลับไปดูของบ้านหลังเก่าๆเลยครับ เนื่องจาก เฮ้ย โดนขโมยเหรอ อ๋อ เคที่ตาย ไม่ลืมไปบ้านหลังนี้มีคน ลืมแล้ว ต้องดูให้ดีนะครับ อืมเสียงเปิดประตูบานเลย <coughs> เฮ้ย ยากลำบากแล้วครับ เสี่ยงตายด้วย ลงมานะครับ มีคนลงมา ไม่ลง ไม่ลงเราเปิดเข้า กลับกลับกลับ กลับกลับกลับเลยกลับ ไม่ไม่ได้อะไรเลย ไม่เอาอะไรเลย โอ้โห It's good to back alive and well. โอ้โห ได้แต่กาแฟนะครับ กินไก่ไป กินไก่คนละชิ้น ต้องขอ end day อย่างไววันนี้ เนื่องจากเมื่อคืนพลาดนะครับ ไม่ต้องเอาไปอะไรไปเลยครับ เพราะบ้านหลังนี้เราปลดล็อกหมดแล้ว เอาของเก่าๆกลับมา ยังมีอะไรเหลือให้เอาอีกไหมเนี่ย เดี๋ยวขอสักครู่นะครับ อ่าครับ พอดีเดี๋ยวผมต้องมีธุระออกไปข้างนอก เดี๋ยวมาต่อกันแล้วกัน แต่ขอผ่านคืนนี้ก่อน ธุระแบบกระทันหัน ไปให้หมดอ่ะ อันนี้ อันนี้ไม่ไป อันนี้ไม่ไป น้ำตาลไม่เอาไป ไป run to exit โดนขโมยนะครับ โดนอะไรไปมั่ง <coughs> เยอะนั้นเนี่ยเราต้องคราฟนี่ก่อนเลยนะครับ ที่รองฝน make I wish we could help Pavel ฉันอยากจะช่วยพาเวล Depressed แปลว่าอะไรเหรอ เฮ้ย ทำไมมันช่างยากเย็นอย่างนี้ช่วงเกมนี้ครับ หดหู เฮ้ยพาเวลนอนต่อ เอาหายแล้วนี่หว่า ไปคุยกันหน่อยนะครับ Hey Pavel listen to me ฟังฉันนะ What do you want นายต้องการอะไร ฉันอยากจะบอกว่านายไม่ได้อยู่ที่นี่คนเดียว Go away ออกไป ฮะ No want to make torch I need your help ฉันต้องการให้นายช่วย ไม่ไม่ I want make ฉันจะฉันจะทำมัน ฉันต้องการให้นายช่วย หยุดร้องได้แล้ว and วางทุกอย่างลง Clear this. Pavel, I can see you down. But we need work together to make it. I don't will make I ฉัน We want if you help. ฉันไม่ต้องการให้ใครช่วย Come again. I really That trying not good enough. ฉันยังทำมันดีไม่พอ อะไร stop stop ปะวะ Pestering my already. What do you want me I do to do ฉันต้องซื้อเขียน ตอนนี้เราก็ปล่อยให้พาเวลกับบรูโน่คุยกันไปก่อนนะครับ ให้เขาปรับความเข้าใจกัน How am to survive if Tang is trying to kill me and take my thing? เมื่อคืนจะมีคนจะฆ่านี่ครับบรูโน่เราต้องลงไปทำที่รองน้ำฝน ให้บรูโน่พัก พาเวลวิ่งลงมา เมื่อคืนนั้นซึ่งเป็นของที่เราโดนขโมยไปนะครับ ไม่พอ งั้นเดี๋ยวเอาไว้แค่นี้กันครับ เดี๋ยวผมออกไปข้างนอก โอเคครับ วันนี้ขอเล่นแค่สองวันพอ สองวันแห่งความเฟลแล้วกัน ขอตั้งชื่อคลิปไว้อย่างนี้ โอเคครับ สวัสดีครับ